สวัสดีค่ะ สวัสดีชื่อเพื่อนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันอีกแล้วน้องชมผู้ใดเข้ามาแล้ว มักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวยกดกระดิ่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ เลขรายวันของช่องแพรพารวย บ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่าน้องชมงวดที่ผ่านมา กะปังคือเก่าน้องชม บ่เข้าน้อยก็เข้าหลายนะคะ จะไม่เบิ่งสูตรแม่ริมโขงก่อนเลยน้องชม งวดที่ผ่านมา สูตรแม่ริมโขงแตกตั้งแต่น้อยแรกเลยน้องชม 06 เข้าเน้นๆตรงๆนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆนะคะ ฮานอยปังแล้วน้องชมงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาเฉียดฉิวแต้มเดียวนะคะน้องชม เฉียดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเป็นที่น่าเสียดายคักนะคะเน้นให้97เลขออก98นะคะ26ก็ออก2772น้องชม งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะ ว่าสูตรแม่ริมโขงจะแตกไปจนฮอดลาวพัฒนาบอนะคะสำหรับงวดนี้เป็นของงวดวันจันทร์ที่24น้องชม คัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณา เน้นๆอีกแล้วน้องชมงวดนี้ สายวิ่งสายแลนนะคะ จัดให้มี7กับ0น้องชม เลข0เน้นหนักไปที่ฮานอยน้องชม จัดชุดให้มี37 02 03 06 04 57 17 79 08 แล้วก็41นะคะ เน้นหนักให้หาชุดหาง มี02 04 17 79 แล้วก็08น้องชม เลข3ตัวคัดให้3ชุดสามหางคือ017 179 แล้วก็908 มักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอ ไปพิจารณาได้เลยน้องชม นี่คือ แนวทางชุดเต็มเทิงน้อยเทิงลาวงวดวันจันทร์ที่24นะคะ และในคลิปนี้ก็มีสูตรพ่อโพชัย ให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดที่เป็นช่องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ ฮัลโหลค่ะว่างบ่พ่อ
ครับ
โอเคเลขเราทำแล้วใช่ไหมพ่อ
โอ้บ่เขา
<laughs> งวดที่ผ่านมาสุยเนาะพ่อเนาะ โอ้งวดก่อนออกเน้นๆเนาะ75งวดที่ผ่านมาพอเฮามักเก่าๆเนาะพ่อ
เออ
โดดลงแต้มหนึ่งเป็น 89เนาะพ่อเนาะ
แม่ เก้า
โอ้งวดที่ผ่านมาสุยแต้มอย่างละแต้มจัดให้26ก็ออก2772เนาะพ่อ อ้าว
แม่น
สลับงวดเขานะคะงวดนี้ก็ น่าจะมาเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ ปกติแล้วเลขพ่อเฮาจะเข้าต่อเนื่องเนาะพ่อ
ครับ
อ้าวงวดนี้เป็นของงวดวันจันทร์นะคะ
ครับ
ลุ้นต่อเลยพ่องวดนี้ก็ได้แนวทางก็ธรรมดาเขาแน่หลุดแน่นะพ่อพ่อได้แก้เรื่อยๆนะคะ
เนี่ย
โอเคงวดนี้ เป็นจันทร์ที่24นะพ่อ
ครับ
ค่ะ ฟันตัวไหนมั้งคะพ่องวดนี้
ครับอ้าวเริ่มเลยครับ60
ค่ะงวดนี้พ่อเราฟันให้มี60ค่ะ
ครับ71
แล้วก็มี71ค่ะพ่อ
36
36ค่ะพ่อ
14
แล้วก็14ค่ะ
88
โอ้แสดงว่ามักเบิ้ลอีกแล้วงวดนี้88 ค่ะพ่อ
ครับ ครับ88 47
แล้วก็มี47ค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ
หมดแล้วครับบัดเอาเลข3ตัวบัด
ค่ะพ่อ
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งอยู่79
ค่ะ79ค่ะพ่อ
ครับ
เลข3ตัว
79
ค่ะได้ตัวใดแน่เนาะพ่อ
7 791เลข3ตัว
3ตัวมี791พ่อ
ครับ088
088ค่ะพ่อ
471
แล้วก็มี471ค่ะพ่อ
ครับหมดแล้วครับ
โอ้ค่ะพ่อ เอ้าเลข91บ่ทันตัดได้พ่อตัดเลยเนาะเลข91เนาะ
ครับแล้วแต่
91พ่อเราจัดให้ตัดไว้เลยนะคะ กันพลาดเนาะพ่อเนาะเพื่อบางคนเพิ่นบ่
ครับ ครับ
อยากให้จับให้นะคะเอาเดี๋ยวทวนก่อนนะคะ วันนี้พ่อเฮาจัดให้มี60
ครับ
71
ครับ
36
ครับ
14 88 47
ครับ ครับ ครับ
79แล้วก็91ถูกต้องบ่พ่อ
ครับ
บัดนี้เน้นพ่อเน้นๆเลยเน้นตัวใดแน่ตัวเน้น
ต้อง เน้น36
ค่ะฟันไปที่36ค่ะพ่อ
เอาอีกเลข3ตัว911
อ๋อค่ะพ่อ มักเลข3ตัวเบิ้ลอีกชุดหนึ่งคือ911เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ โอเคผู้ใดมากก็ตัดได้เลยนะคะเลขเบิ้ลก็มีแค่88กับ11 2ชุดเองเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ชอบ88งวด
ค่ะแสดงว่าโตเน้นก็คือมี88นั่นแม่นบ่พ่อ
เบิ้ลแล้ว
มี 88มี 36ค่ะแล้วมีตัวไหนไหมคะพ่อตัวเน้น
ต้องมีเบิ้ล ครับ ตัวเด่นเด้ออ่ะ88เนาะ
ค่ะ
88 47
ค่ะ47ค่ะ
36
แล้วก็ค่ะ47แล้วก็36พ่อ
79
79ค่ะพ่อ
ครับชอบออก ตัวท้ายตัวนี้มันชอบออก
ค่ะ อ๋อค่ะพ่อ
ที่พอ ครับผม
ค่ะเลขเบิ้ลที่พ่อเฮามักงวดนี้ก็2ชุด2หางคือ11กับ88ที่มักหลายกว่าหมู่ก็คือ88เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลขเน้นมี36
ครับ
47 79 3ชุดนี้พ่อเฮาฟันธงให้เลยเนาะค่ะอ้าว
ครับ
งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าเด้อพ่อเลขรายวันเฮา
ขอให้ FC ทุกคน มีแต่ความโชคดีครับ
ค่ะสาธุค่ะพ่อขอให้โชคให้มาเนาะพ่อเนาะขอบคุณพ่อค่ะที่แบ่งปันแนวทางพ่อ ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อโพใจเฮางวดวันจันทร์ที่24นี้นะคะพอเฮาฟันธงมั่นใจมักคือเก่าท่านผู้ชมหลังจากงวดก่อนพุ่นเนาะค่ะเขาตรงๆเน้นๆเนาะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาสุยแต้มเดียวเนาะค่ะงวดนี้มักชอบพิจารณาได้เลยนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังมัก ชอบชุดใดหางใดก็พิจารณาเอานะคะทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคุณผู้ชมขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่โชคแต่ชัยค่ะสวัสดีค่ะ